สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน 19 โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นี่พิเศษสุดเลย เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะพามาเจอกับรถยนต์รุ่นใหม่นะคะ ก็คือเป็น Hyundai Staria รุ่นท็อปนั่นเองนะ ซึ่งคันนี้เนี่ยป้ายแดงนี่ก็คือแตะเกือบ 2 ล้านเลยนะคะ คันนี้เป็นปี 2022 รถใช้ไปเพียงแค่ประมาณหมื่นกว่าโลเท่านั้นนะคะ มีประวัติเช็คศูนย์เป็นรถบ้านมือเดียว ที่สำคัญคันนี้นี่แต่งมามูลค่าหลายหมื่นบาทมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันว่ารถยนต์คันนี้จะสวยน่าใช้และมีออปชันอะไรพิเศษกันบ้างนะคะ คันนี้นี่ใครหาอยู่ต้องเรียกว่าคุ้มมากนะคะ เพราะว่าจ่ายถูกลงในออปชันที่ครบๆล้นๆแบบนี้กันไปเลยเนาะ เรามาดูด้านส่วนของตัวกระจังด้านหน้าก่อนนะคะ ก็คือ Staria เนี่ยคำย่อของเขาก็คือคำว่า Star นะคะ ก็คือมาจากดวงดาวแล้วก็เหรียญเนี่ยปรับหมายถึงว่าสาดส่องเหมือนสายธารอะไรเงี้ยเนาะแนวคิดการออกแบบเขาเนี่ยก็คือเหมือนแบบว่าล่องลอยอยู่ในยานอวกาศในหมู่ดวงดาวนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยดีไซน์ของตัวรถเขาเนี่ยก็จะมีความล้ำแบบนี้เลยนะคะ เหมือนเราอยู่ในยานอวกาศนะคะ เป็นการดีไซน์ที่ฉีกกฎและมีเขาเรียกว่าแนวทางเป็นของตัวเองมากๆนะคะ โดยเรามาเริ่มที่ด้านหน้ากระจังก่อนนะคะ ไฟหน้าก็จะอยู่ตรงด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีแผงตรงนี้เนาะ มีเซ็นเซอร์ให้รอบคัน ซึ่งรุ่นนี้เองเนี่ยเป็นรุ่นท็อปนะคะ ก็จะมีกล้องมาแบบว่ารอบคันเลยเนาะ ที่สำคัญคันนี้นะคะ ทะเบียนนี้มูลค่า 20,000 บาทนะคะ ใครสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ เพราะว่าอันเนี้ย7171เนี่ยรวมกันเป็น 8 นะคะ 8 เนี่ย 88 ก็หมายถึงว่าเลขเงินเลขทองนั่นเองเนาะ ใครสนใจเนี่ยก็สอบถามได้นะคะ คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ ใครได้ไปนี่คือคุ้มมากๆเนาะ เพราะว่าจ่ายลดลงไปนะคะ
เดี๋ยวแล้วที่แปด
แล้วก็คือคันนี้เนี่ยมีออปชั่นมาให้ครบหมดในเรื่องของความปลอดภัยใด ๆนะคะ นี่เลยค่ะ คันนี้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นเครื่องยนต์ 2.2 ดีเซลนะคะ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่และคันนี้ก็เป็นรุ่นท็อปด้วยเนาะ เครื่องยนต์เนี่ยเขาเป็น 4 สูบนะคะ ดีเซลแรงม้าสูงสุดเนี่ยให้กำลังสูงถึง 177 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ และคันนี้เองเนี่ยถังน้ำมันบรรจุอยู่ที่ประมาณ 75 ลิตรนะคะ 75 ลิตรเลย และเกียร์เนี่ยก็มาเป็น 8 สปีดนะคะ ล้ออัลลอยของเราสเปคเดิมจากศูนย์เนี่ยเป็นขนาด 18 นิ้วนั่นเอง นี่เลยนะคะ เป็นดีไซน์ใหม่นั่นเอง เป็นดีไซน์ใหม่นั่นเองนะคะ คันนี้นี่ต้องเรียกว่าออปชันมาล้นมากนะ คันนี้มีกล้องให้รอบคันนะคะ ก็จะมีด้านหน้าด้านข้างด้านท้ายคือกล้อง 360 องศาเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ใหม่เนาะ มีความหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟเลี้ยวของเราเนาะ และที่สำคัญนะคะ รุ่นท็อปเองเนี่ยก็คือมีในเรื่องของระบบความปลอดภัยในเรื่องของเรดาร์กันชนใด ๆ ให้ด้วยเนาะ คราวนี้เดี๋ยวเราก่อนเข้าไปดูภายในห้องโดยสารก็คือกุญแจเนี่ยจะมาแบบนี้ 2 ชุดนะคะ กุญแจสามารถใช้อะไรได้บ้างก็คือปลดล็อกรถล็อกรถนะคะ เป็นฝาท้ายไฟฟ้าเนอะแล้วก็ประตูซ้ายขวานั่นเองเนาะ กุญแจอยู่ในระยะตัวนี้มีสวิตช์กดให้นะคะ ด้านหน้าด้านหลังเลยเนาะเดี๋ยวหญิงจะเปิดตัวด้านหน้าให้ดูก่อนนะคะ ด้านหน้าก่อนเนาะ นี่เลยนะคะ ในส่วนของตรงด้านหน้าเราเนี่ย พอเราเปิดเข้ามาเนี่ย มีความหรูหราพรีเมียมมากๆนะคะ ดีไซน์ของรถยนต์คันนี้เนี่ย พอภายในห้องโดยสารเข้ามาเนี่ย การตกแต่งการดีไซน์เขาเนี่ยเทียบกับระดับแบบ first class ได้เลยเนาะภายในตัวเบาะหนังเป็นหนังอย่างดีนะคะ คันนี้ได้แถมฟรีผ้ายางเข้ารูปอย่างดีทั้งคันนะคะ ภายในห้องโดยสารคือกริบมากใหม่มากนะคะ กริบมากใหม่มากเนาะ พลาสติกหลาย ๆ จุดก็ยังไม่ได้แกะออกเลยนะคะ พลาสติกหลายจุดยังไม่ได้แกะออกเลยเนาะ คันนี้เองเนี่ยคือ ช่องเก็บของเยอะมาก ตอนที่หญิงเข้ามาภายในห้องโดยสารครั้งแรกนะหญิงมีความรู้สึกว่าดีไซน์การออกแบบของเขาเนี่ยคือมันดูแบบล้ำมากนะคะ ดูล้ำมาก เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยเนาะหน้าปัดอันนี้ก็คือขนาด 8 นิ้วนะคะ รองรับทั้ง Apple CarPlay แล้วก็ Android ทั้ง 2 ระบบเลยนะคะ สามารถเลือกการใช้งานมีเดียใด ๆ ได้นะคะ และคันนี้เองเนี่ยก็มากล้องแบบว่ารอบทิศทางอย่างที่หญิงแจ้งเลยเนาะสามารถเลือกแบบว่ามุมมองใด ๆ ได้นะคะ ในส่วนของตัวกล้องนี่เลยนะคะ เป็นรอบทิศทางนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของในเรื่องของแอร์ใด ๆ นะคะ นี่เป็นเครื่องเสียงเกียร์คันนี้เนี่ยเปลี่ยนระบบเกียร์แล้วเป็นเพียงสวิตช์นะคะ ปลายสัมผัสเท่านั้นเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D นะคะ และอันนี้ก็จะเป็นจอดสนิทนั่นเองเนาะไฟฉุกเฉินก็จะมาอยู่ในช่องนี้แล้วนะคะ แล้วก็ Engine Start ก็คือจะเป็นปุ่มสีเงินๆอันนี้เลยเนาะ ดีไซน์เนี่ยขนาดในส่วนของตัวไฟเลี้ยวกับใบปัดน้ำฝนของเขาเนี่ยก็คือตรงปลายเนี่ยเขาจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือดีไซน์จะไม่เหมือนยี่ห้ออื่นเลยนะคะเนี่ยถ้าเห็นชัดๆ และคันนี้เองเนี่ย ก็คือมีประวัติเข้าศูนย์มาแล้วนะคะ ก็คือเข้าอีกทีเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20,000 กว่าโลนะคะ 21,000 กว่าโลนะคะ เข้าศูนย์มาแล้ว ก็คือเขาเช็ครอบที่ 10,000 กิโลมาแล้วเนาะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ คันนี้เนี่ยรุ่นท็อปเขาจะมีเป็น wireless charger ของโทรศัพท์มาให้นะคะ ก็คือจะเป็นช่องนี้เลยเนาะ นี่เลยค่ะ อันนี้จะมาเฉพาะในส่วนของตัวรุ่นท็อปนะคะ ที่เป็นช่องนี้เนาะ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีช่องเก็บของ อันนี้ไฟ 12 โวลต์นะคะ ที่เสียบชาร์จแบต USB นะคะ คันนี้ที่เก็บของเยอะมาก อันนี้ 1 ช่องเนาะ ข้างล่างนี่ก็ลึกเลยนะคะ อีก 1 ช่อง เก๊ะนี่ก็เป็นที่เก็บของนะคะ นี่เลย แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวแอร์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นที่เก็บของอีกเหมือนกันนะคะ คือต้องเรียกว่าที่เก็บของเยอะมาก แล้วก็อันนี้อีกข้างหน้าตรงนี้อีก1อันนะคะ นี่เลย ช่องแบบเยอะมากจริงๆค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวหน้าปัดที่แสดงสถานะตรงด้านหน้านิดหนึ่งนะคะ ก็คือคันนี้เนี่ย อย่างที่หญิงบอกว่าพูดไม่ผิดเลยว่าเหมือนยานอวกาศ เพราะว่าล้ำมากจริงๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวหญิงจะเล่นอะไรให้ดูเนาะ อันนี้คือเวลาหญิงเปิดไฟเลี้ยวเห็นไหมคะ เวลาหญิงเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ย ตรงนี้เนี่ยเห็นไหมเอ่ย มันจะเป็นกล้องนะคะ มันเป็นกล้องนะคะ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้าย แล้วก็เวลาหญิงเปิดไฟเลี้ยวขวา มันก็คือกล้องนะคะ ก็คือกล้องแสดงมุมอับของตัวรถนะคะ และรุ่นท็อปคันนี้ก็จะมาพร้อมด้วยระบบเตือนลมยางแบบนี้นะคะ ระบบเตือนลมยางเนาะ เขาจะแจ้งเตือนว่าตอนนี้ลมยางล้อไหนไม่เท่ากันใด ๆนะคะ ซึ่งอันนี้รุ่นตัวเริ่มต้นไม่มีนะคะ รุ่นตัวเริ่มต้นไม่มี คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปที่ราคาอยู่ประมาณสักเกือบ2 ล้าน ขาดอีกไม่กี่บาทนะคะ 2 ล้าน
1,000
ขาดอีก 1,000 นะคะ
ขาด 1,000
2 ล้านบาท แล้วตัวพวงมาลัย multifunction เราเนี่ยก็คือ ถามว่ามีอะไรบ้าง ก็คือมีในเรื่องของระบบออกนอกเลนนะคะ
คือนอกเลนตัวนี้นี่โอ้โหแบบ
นี่เลย มี Cruise Control อันนี้นะคะ
นอกเลนนี่ดีมากเลยอะบอกแล้ว
แล้วก็ตัวนอกเลนเนี่ยคือตั้งแต่ขับมาหลายยี่ห้อนะคะ
คือวิ่งได้หลายกิโลเลยอะ
ของคันนี้เนี่ยต้องยอมรับในระบบเขาจริงๆ บางยี่ห้อที่หญิงเอาไปลองทดลองขับเนี่ยก็คือพอเราตั้ง Cruise Control ไว้ใช่ไหมคะ แล้วกดออกนอกเลนไว้เนี่ยมันจะไม่ค่อยตรง มันจะดึงซ้ายดึงขวาดึงซ้ายดึงขวา
คันนี้วิ่งหลายกิโลเลยอะ
แต่คันนี้คือวิ่งหลายกิโลนี่คือตรงแบบตรงอยู่ในเลนเขาจริงๆนะคะ อันนี้คือไปทดลองขับมาแล้วเนาะ แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นในเรื่องของวางสายรับสายโหมดวิทยุใดๆนะคะแล้วก็จะมีตัว Paddle Shift Gear ที่พวงมาลัยให้ทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะ ตัวพวงมาลัยของเราเนี่ยอยู่ในสภาพดีมาก คันนี้อย่างที่หญิงแจ้งเลยว่าน้องๆป้ายแดงนะ คันนี้เขามีแต่งมาหลายอย่างนะคะ มีแต่งไฟภายในตัวเก๋ง เดี๋ยวหญิงไม่แน่ใจว่าจะเปิดจะเห็นหรือเปล่าเนาะ แต่เดี๋ยวจะลองเปิดให้ดู รุ่นท็อปก็จะมาพร้อมด้วยกระจกสองหน้านะคะ พร้อมไฟด้วย อันนี้พลาสติกยังไม่ได้ลอกออกนะคะ ที่เป็นรอยนี่คือเป็นพลาสติกเนาะ ซ้ายขวานะคะ มีซ้ายขวามาให้หมดเลย ซ้ายขวาก็คือมีไฟมาให้หมดเลยนะคะ แล้วก็
ประตูไฟฟ้า
สวิตช์ประตูไฟฟ้าเนี่ยสวิตช์ประตูไฟฟ้าของเราปกติตัวเก่าเนี่ยเขาจะอยู่ทางด้านข้างของคนขับใช่ไหมคะ อันนี้จะอยู่ข้างบนนี้แล้วนะ แล้วก็สวิตช์ตัวประตูเนี่ยเปิดได้หลายจุดมากยิ่งขึ้นนะคะ เปิดได้หลายจุดมากยิ่งขึ้น ตอนหลังเนี่ยเปิดได้ 2 จุด
อันนี้เขาจะวางเหมือนเอาผ่านเลย
ที่กุญแจแล้วก็ด้านบนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นดีไซน์เดียวกับของตัว Alphard เลยเนาะ นี่นะคะ มีให้ครบหมดไฟในกล่องในเก๋งนะคะ คือคันนี้เนี่ย ออปชันในเรื่องของความปลอดภัยเนี่ยเขามาให้ครบกว่าจริง ๆนะคะ ครบกว่าจริง ๆ แล้วก็อันนี้เป็นในเรื่องของตัวระบบ การเลื่อนถลายเบรกมือไฟฟ้าก็คือจะมาอยู่ทางด้านนี้แล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ใด ๆ แล้วก็คันนี้ถ้าคุณลูกค้าซื้อสดนะคะ ถ้าคุณลูกค้าซื้อสด แถมฟรีนี่เลยเดี๋ยวหญิงเปิดให้ดู แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะคะ แถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งถามว่าซื้อสดกับร้านเราดียังไง ก็คือ 1 ไม่ต้องบวก VAT เพิ่ม 7%นะคะ และถ้าซื้อคันนี้เนี่ยเรามีประกันภัยชั้น 1 แถมให้นะคะ ก็คือจะหมดอีกทีเนี่ยวันที่ 16 เดือน 11 วันที่ 16 เดือน 11 นะคะ ก็คือยังใช้ได้อีกหลายเดือนเลยเนาะ อันนี้เป็นประกันภัยชั้น 1 นะคะ แล้วก็เป็นเบี้ยซ่อมศูนย์นั่นเองเนาะ นี่เลยนะคะ เบี้ยตอนลูกค้าซื้อมาเนี่ยก็อยู่เกือบ 30,000 อยู่นะ ไม่รวมพรบนะคะ เบี้ยเกือบ 30,000 อยู่ นี่นะคะ แล้วก็ book service ของเรา อันนี้ก็คือทั้งภาษีแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตัวพรบนั่นเองเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวหญิงขออนุญาตยังไม่เปิดให้ดูเนาะ เดี๋ยวหญิงจะเปิดไอ้ตัวนี้ให้ดูเป็นคู่มือการรับประกันของศูนย์นะคะ คือคันนี้เนี่ยเอกสารเขามาให้ครบนะ อันนี้เป็นคู่มือการใช้งานก่อนเล่มใหญ่มาก เพราะว่าคันนี้ระบบมาให้เยอะจริง ๆนะคะ แล้วก็รุ่นท็อปเนี่ยเขามีเรื่องของระบบความปลอดภัยเข้ามาเสริมให้เยอะมากนะ คันนี้เองแอร์แบ็กหลายจุดมากนะ คันนี้เองแอร์แบ็กตัวแอร์แบ็กเองเนี่ยก็หลายจุดเหมาะกับการเป็นรถครอบครัวมาก อันนี้เป็นในส่วนของตัวคู่มือการ warranty นะคะ คู่มือ warranty ก็คือคันนี้เขารับประกันให้ที่ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะคะ ซึ่งคันนี้เองเนี่ยก็ยังอยู่ในระยะการรับประกันของศูนย์ทั้งหมดนะคะ มีอะไรเนี่ยก็สามารถเข้า service ตามระยะของศูนย์เขาได้เลยเนาะ อันนี้ก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาที่ 10,000 กิโลนะคะ นี่เลย เปลี่ยนอีกทีก็จะอยู่ประมาณ 21,000นะคะ 21,000 ก็คือเข้ามาที่ศูนย์ฮุนไดนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่
นี่
ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ 17,000 นะคะ 17,000 นี่เลยค่ะ เป็นรถบ้านนะคะ มือเดียว ออปชั่นมาแบบครบๆล้นๆแบบนี้เลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูตอนหลังกัน คือคันนี้คือล้ำจริงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองกระจกนะคะ กระจกการปรับใช้งาน เลื่อนขึ้นเลื่อนลงล็อกนะคะ ปรับสวิตช์นี่ อัตโนมัตินี่เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เองเนี่ยรุ่นท็อปเขาจะมาพร้อมด้วยเบาะคนขับเนี่ยเป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้ 12 ทิศทางนะคะอันนี้จะมาในรุ่นท็อปนะคะ
ตัวนี้ด้านหลัง
ก็คือปรับได้ 12 ทิศทางพร้อมตัวดันหลังตรงนี้เนาะ ตัวนี้เป็นที่ปรับดันหลังตรงนี้มันจะนูนขึ้นมา เพราะว่าเวลาเราขับไกลๆเนี่ยบางทีบางคนปวดหลังนะคะ อันนี้ช่วยได้เยอะนะคะ คือดีไซน์เบาะดูหรูมากเห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นเส้นๆ ตัวนี้เป็นเหมือนแบบรูระบายความร้อนอะไรเงี้ย ซึ่งตัวเบาะอันนี้เขามาพร้อมด้วยแอร์แบ็กด้วยนะเห็นไหม ก็คือมีคู่หน้า มีคานเสา A มีตรงแอร์แบ็กด้านข้าง คือ รุ่นท็อปเนี่ยซื้อไปคือคุ้มมากจริงๆคุณลูกค้า เพราะว่าออปชั่นเขามาให้ครบมากๆนะคะ คันนี้มาพร้อมด้วยฝา ประตูไฟฟ้านะคะ ประตูไฟฟ้า
ตรงนี้ดึงก็ได้กดก็ได้นะ
ก็คือ กดตรงด้านข้างหรือดึงก็ได้นะคะ
เนี่ยต้องดึง
แล้วก็มีที่เมื่อสักครู่หญิงเปิดจากรีโมทเนาะ แล้วก็มีตรงนี้อีก นี่ทางด้านซ้ายด้านขวาเลยนะคะ
หลังคาข้างหน้า
ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ที่หลังคาด้านหน้า คืออยากให้มาดูมาก คือคันนี้คือรถสภาพป้ายแดงเลยคุณลูกค้า คือเข้ามาข้างในเนี่ย คือแบบกริปใหม่เอี่ยมมากๆนะคะ ใหม่เอี่ยมมากๆ คือใครหาอยู่นี่ไม่ต้องจ่ายแพงเลยนะคะ ได้เป็นรุ่นท็อปออปชั่นครบนะคะ แล้วก็ คันนี้เนี่ยก็ ถ้าซื้อสดก็คือแถมฟรี อันแรกเลยก็คือแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยเนาะ แล้วก็ถัดมาที่ลูกค้าเขาแต่งเพิ่มมาก็คือทีวีขนาดใหญ่ของเราเลย เดี๋ยวหญิงเปิดทีวีให้ อันนี้นะคะทีวีจอใหญ่ของเราแบบนี้เลย จอใหญ่ยักษ์นะคะ ดูแบบว่า
20,000 กว่า
สบายใจมากนะคะ
ใส่ 20,000 กว่า
อันนี้ก็คือตัวจออันนี้อันเดียวเนี่ยเขาใส่มา 20,000 กว่าเนาะ แล้วก็คันนี้เขาจะมีไฟนะคะ ไฟในห้องโดยสารเนี่ยทั้งคันเลย แต่ว่าด้วยความที่ตอนนี้หญิงถ่ายตอนแสงจ้านะคะ
ถ้าเป็นกลางวัน
มันก็จะมองไม่เห็นแต่ว่าตัวเนี้ย
เพราะบางทีรอบรถเนี่ย
รีโมทเนี้ยมันจะสามารถปรับได้ด้วยนะคะ อันนี้ลูกค้าก็แต่งมาอีกหลายหมื่นอยู่นะ
มันเป็นเส้นรอบรถ
ก็คือเนี่ยมันจะเป็นเส้นภายในรถเป็นรอบรถเลยเนาะ
เหมื อนเอาผ่าน
เหมือนพวกเอาผาดอะค่ะที่เขาแบบพอตอนกลางคืนแล้วมันจะมีไฟภายในห้องโดยสารเป็นสีๆแล้วสามารถเปลี่ยนสีได้ อันนี้เหมือนคล้ายๆกันเลยเนาะ เนี่ยสามารถเลือกเป็นสีแดง สีเขียว สีฟ้า สีส้มเนี่ยใดๆนะคะ มีให้เลือกสีขาว แล้วก็มีรีโมทตัวเนี้ยให้เราสามารถใช้งานได้เลย นี่เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าวันไหนหญิงเอาคันนี้กลับบ้านเนาะ เดี๋ยวถ้าวันไหนหญิงเอาคันนี้กลับบ้านแล้ว แล้วอยู่ช่วงตอนกลางคืนอะไรเงี้ยเดี๋ยวหญิงจะถ่ายเป็นไฟคลิปสั้นมาให้ดูเนาะแต่ยังไม่แน่ใจว่าได้เอากลับวันไหนนะคะแล้วก็เบาะอันหลังอันนี้นะคะที่เก็บของตอนหลังเนี่ยอันนี้จะมาในรุ่นท็อปเหมือนกันนะคะอันนี้จะมาในรุ่นท็อปเนาะ คือตัวเริ่มต้นที่อยู่ประมาณ1.7 ล้านกว่าเนี่ยอันนั้นคือออปชันในเรื่องของความปลอดภัยคือตัดออกไปเยอะมากนะคะฝาท้ายไฟฟ้าใดๆอะไรพวกนี้ก็ไม่ให้มาเลยเนาะอันนี้ภายในห้องโดยสารคือหรูมากพอใส่กับผ้ายางตัวนี้คือ พรีเมียมมากๆค่ะคุณลูกค้าพรีเมียมมากๆที่เปิดปิดประตูของเรานี่คือหลายจุดมากๆนะคะวันนี้เดี๋ยวรอฟังในส่วนของราคาพิเศษกับหญิงเนาะ คันนี้นะคะรับประกันว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อแล้วก็
อันนี้จะดึงก็ได้นะ ดึงก็ได้กดก็ได้
รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะรับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ
ดึงก็ได้กดก็ได้
นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังกัน เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังกันนะคะคือรุ่นท็อปเนี่ย ให้กล้องมารอบคันเลยแล้วก็เรื่องระบบความปลอดภัยอีกหลายอย่างมากนะคะอย่างจุดที่แสดงมุมอับภายในตัวรถเนี่ยก็คือสมมติว่ามีรถมีจุดอับมาข้างๆอะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะมาเฉพาะในรุ่นท็อปเหมือนกันเนาะแล้วก็มาส่วนของตัวด้านท้ายเราบ้างนะคะไฟท้ายของเราเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์แบบ parametric นะคะ parametric แบบนี้นะคะเป็นยาวเป็นแบบเส้นๆเป็นเม็ดๆๆๆแบบนี้เลยนะคะดูแบบ สวยหรูมากๆและก็คันนี้เองไฟท้ายถ้าเป็นตัวเริ่มไฟท้ายจะไม่ใช่แบบนี้นะคะอันนี้จะมาเป็นในรุ่นของตัว ท็อปนั่นเองแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องนะคะแล้วก็เลขนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่ามูลค่า 20,000 บาทเนาะแล้วก็คันนี้เองเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมด้วยฝาท้ายไฟฟ้านะคะฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยก็ เปิดได้ทั้งเมื่อสักครู่หญิงกดจากที่ตัวรถนะคะแต่ว่าในส่วนของตัวกุญแจเองเนี่ยก็เปิดได้เหมือนกันแล้วก็มีสวิตช์ตรงนี้เหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ถ้าเป็นกุญแจก็จะอยู่ตรงนี้ นี่เลยนะคะมีให้เลือกเห็นไหมเอ่ยนี่แล้วก็สวิตช์ตรงนี้นะคะ ภายในห้องโดยสารคือสวยมากดูแบบใหญ่ดูพรีเมียมอย่างที่หญิงพูดไม่ผิดเลยนะการตกแต่งของภายในรถยนต์คันนี้เนี่ยเทียบแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเหมือนห้องรับรองระดับ first class กันเลยทีเดียวเนาะมีความแบบ พรีเมียมมีความหรูหรามากๆนะคะ นี่เลยนะคะ คันนี้นี่ก็คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าเขาจะมีปิดนะอันนี้มันจะเป็นระบบออโต้นะอันนี้คือหญิงไม่ได้กดนะพอเปิดสักระยะหนึ่งแล้วมันไม่ได้มีการใช้งานหรืออะไรเงี้ยมันจะมีเตือนเหมือนเสียงเมื่อสักครู่เนี้ยค่ะติ๊ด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 แล้วก็เขาก็จะปิดอัตโนมัติแต่ว่าตัวนี้มันจะมีสามารถปิด off ได้อยู่เนาะตรงที่ฝาท้ายนะคะนี่เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ รอบรถกันให้ครบก่อนเนาะว่ารถคันนี้เนี่ยมีความใหม่มีความสวยขนาดไหนก่อนที่เราจะไปฟังราคากันนะคะ คันนี้นี่ต้องเรียกว่าเป็น All New Hyundai Staria นะคะ ซึ่งคันนี้เนี่ยจะเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่การเขาเรียกว่าเปลี่ยนนิยามของการกำหนดมาตรฐานในรถของอเนกประสงค์รุ่นใหม่กันเลยทีเดียวเนาะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นในส่วนของดีไซน์ที่มีความล้ำสมัยมากๆนะคะ และการตกแต่งภายในห้องโดยสารนี้ต้องเรียกว่าหรูหรามากๆจริงๆ มาพร้อมคันนี้ต้องบอกว่าเฉพาะคันนี้ด้วยนะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปแล้วก็แต่งมาครบหมดแล้วนะคะ ซึ่งคันนี้เองเนี่ยออปชั่นมาให้ครบแบบล้นๆกันเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบความปลอดภัย ในเรื่องของความสะดวกสบายนะคะ และในเรื่องของความหรูหราคันนี้ไม่น้อยหน้าใครค่ะ ใครที่ได้คันนี้ไปหรือกำลังหารถยนต์ Hyundai Staria รุ่นนี้นะคะ สามารถจับจองได้เลย ตอนนี้มีคันเดียวนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่ต้องจ่ายแพง จับจองคันนี้ได้เลย คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเป็น Staria เนี่ยตัวเริ่มต้นเขาจะอยู่ 1,700,000 กว่าๆนะคะ ตัวป้ายแดง ส่วนถ้าเป็นคันนี้ตอนป้ายแดงมูลค่ายังไม่รวมชุดยังไม่รวมของแต่งใด ๆนะคะ ยังไม่รวมของแต่งใด ๆ เนี่ยคันนี้เองเนี่ยทอน 1,000 ค่ะ มูลค่าเกือบ 2 ล้านเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยคันนี้เนี่ยทะลุ 2 ล้านไปแล้วนะคะ เพราะว่าลูกค้าแต่งมาอีกหลายหมื่นบาทมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คันนี้ประหยัดไปได้เยอะเนาะเดี๋ยวเรามาฟังในส่วนของราคากันเลยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะราคาก่อนที่จะจัดโปรโมชั่นเนาะคันนี้ราคาอยู่ที่ 1,850,000 บาทนะคะ แต่ว่าวันนี้มาเจอกับหญิง ลูกค้าทางช่องทางออนไลน์ก็ต้องเป็นราคาพิเศษเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ราคาพิเศษของคันนี้นะคะ ราคาเหลือเพียงแค่ 1,790,000 บาทเท่านั้นนะคะ คือต้องเรียกว่าคุ้มมากจริงๆนะ ราคาพอๆกับตัวเริ่ม แต่ได้รุ่นท็อปสุดที่สำคัญได้ชุดแต่งได้ของแต่งไปมูลค่าอีกหลายหมื่นบาทนะคะ ซื้อออกไปนี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนาะแล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าซื้อสดเนี่ยก็สามารถ มีประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะคะ แล้วก็ทางร้านเราเนี่ยก็ไม่มีบวกแวตเพิ่ม 7%ด้วยเนาะส่วนถ้าหากคุณลูกค้าซื้อจัดไฟแนนซ์นะคะ คันนี้เนี่ยสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ฟรีดาวน์ที่ 1,790,000 บาทได้เลย หลังจากที่ฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้นะคะ ก็จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ 29,000 กว่าๆนะคะ อันนี้ก็คือคำนวณให้ยาวสุดเป็น 84 งวดนั่นเองเนาะส่วนถ้าท่านไหนต้องการผ่อนถูกกว่านี้นะคะ คุณลูกค้าสามารถเพิ่มเงินดาวน์ได้เลย ยิ่งเราเพิ่มเงินดาวน์เยอะเท่าไหร่นะคะ เรทผ่อนต่อเดือนของเราก็จะยิ่งลดลงเท่านั้นนะคะ ที่สำคัญนะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆ กับทางร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเหมือนเดิมเนาะเรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไปเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงที่บ้านนะคะ หลังจากไฟแนนซ์ผ่านแล้ว เรามีบริการจัดส่งมอบรถให้กับคุณลูกค้าเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสะดวกสบายง่ายๆ เช่นเดิมเลยนะคะ แล้วก็ถ้าท่านไหนนะคะที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เนาะก็ต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะ กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยเนาะส่วนถ้าท่านไหนกำลังหารุ่นนี้ใช้งานอยู่เนี่ยหญิงนำเสนอเป็นคันนี้เลยนะคะ คุ้มแสนคุ้มค่ะ ถ้ายังไงเนี่ยวันนี้หญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะ เรามาเจอกันใหม่กับคลิปใหม่คันหน้ากับรถสวยๆคันใหม่คันหน้า และก็กับร้าน 19 โพธิ์ศรีทองของเราเช่นเดิมเนาะวันนี้หญิงขออนุญาตไปแล้วนะ บ๊ายบาย